พิธาลิ้มเจริญรัตน์จี้รัฐบาลเรียงลำดับความสำคัญเอาคนไทยเป็นที่หนึ่งก่อนหลังมอทอเตรียมศึกษาการแก้ไขกฎหมายอาคารชุดอสังหาปรับสัดส่วนต่างด้าวมากขึ้นแนะถ้าทำเองจะจัดที่ดินทำกินให้กับคนในชาติให้ดีเสียก่อนค่อยคิดริเริ่มจะดึงดูดนักลงทุนชี้สามในสี่ของคนไทยยังไม่มีที่ดินทำกินฝากรัฐบาลให้รอบคอบบอกทรัพยากรมีจำกัดยกโมเดลฮ่องกงสุดท้ายห้องชุดกลายเป็นแค่กรงนกเล็กๆ
อย่างเมื่อวานที่ได้อภิปรายไปเรื่องเกี่ยวกับงบประมาณแผ่นดิน ใช้กันปีละ สามจุดเจ็ด ล้านล้านบาท แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะตรงจุดตอบโจทย์แก้ไขปัญหาให้กับพ่อแม่พี่น้อง สามารถที่จะทำให้อุดร Beyond Limit กับเขาได้ เหมือนอย่างที่เตรียมงานเขาพยายามเอาไว้หรือไม่ ความคิดสร้างสรรค์ของพ่อแม่พี่น้องชาวอุดร ความเป็นมืออาชีพ เรียนรู้ได้ไวของพ่อแม่พี่น้องชาวอีสาน มันถูกจำกัดโดยหลาย ๆ ข้อครับ ที่กรุงเทพผมพูดถึงเรื่องหก Big Bang เรื่องการกระตุ้นเศรษฐกิจก็ดี เรื่องการศึกษาก็ดี ที่เป็นวาระเฉพาะหน้า แต่พรรคก้าวไกลของเราไม่เหมือนกับพรรคอื่น เราคิดถึงเรื่องวาระเฉพาะการด้วยครับพี่ มันไม่ใช่แค่เรื่องเฉพาะหน้าที่แค่กู้มาแจกแล้วปัญหามันจะหายไป มันยังมีเอาขอบพระคุณมากครับ มาอุดรก็จะรอขึ้นหน่อยครับ มันยังมีวาระเฉพาะการ มันยังมีเรื่องที่ซ่อนไว้ใต้พรมอีกมากมายครับพี่น้องที่มันต้องได้รับการแก้ไข อย่างน้อยที่สุดก็คืออำนาจในการตัดสินใจวงที่หนึ่ง อันที่สองคืออำนาจของงบประมาณ อันที่สามคืออำนาจเกี่ยวกับกฎหมาย เพราะฉะนั้นคนที่เป็นพรรคการเมืองที่ดี นักการเมืองที่ดี ที่ต้องการจะแก้ไขปัญหาให้ได้ ต้องมีอำนาจในการตัดสินใจ อำนาจงบประมาณ และอำนาจเกี่ยวกับกฎหมาย ตั้งแต่เราเลือกตั้งกันมาคราวที่แล้วพ่อแม่พี่น้องชาวอุดรให้คะแนนเรามา สองแสนสองหมื่น คะแนน ตอนอนาคตใหม่ให้มาแสนสี่ขึ้นมาเกือบแสนหนึ่งตบมือให้ตัวเองหน่อยดูคราวหน้านี่ว่าจะเอาสัก สามแสนห้า สี่แสนเพิ่มไปอีกสองเท่า ได้ไม่ได้ครับพี่น้อง ที่จะเอาอำนาจไป เอาสสเพิ่มมากกว่าเขตหนึ่งณัฐพงศ์เอานายกอบจคณิตศรไปด้วย เพราะต้องการอำนาจในการตัดสินใจ นั่นคือการกระจายอำนาจ นั่นคืออำนาจเกี่ยวกับการเงิน นั่นคืองบประมาณ ซึ่งเข้าใจว่าสสเท้งณัฐพงศ์อีกคนหนึ่งนั่นงงแล้วมีสองณัฐพงศ์คนหนึ่งณัฐพงศ์บางแคอีกคนหนึ่งณัฐพงศ์อุดร สองคนนี้ก็ทำงานเป็นสองประสานกันเขาก็เล่าให้ฟังแล้วว่างบประมาณแผ่นดินงบประมาณอุดรมันไม่ตอบโจทย์คุณอุดรยังไงแล้วยังมีเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายที่พรรคก้าวไกลพยายามจะแก้ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาตั้งแต่หาเสียงเมื่อปีที่แล้วก่อนพฤษภาคมลงมาหาเสียงมาหาเสียงกับเลขาพรรคเอาเลขาพรรคคนขอนแก่นอยู่ไหนอยู่ไหนเนี่ย คนนี้นี่เล่นเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายที่ดิน ทั้ง นะครับว่าไงครับ บ่ได้ยิน บ่ ค่อยค่อยว่าบ่ได้ยิน ได้ยินบ่ อ่าแล้วนี่เขามาขัดจังหวะผมทำไมเนี่ย <laughs> จ้วๆเลย กฎหมายที่จะมาแก้ไขเรื่องเกี่ยวกับที่ดินในการปลดล็อกยกตัวอย่าง ในอุดรทั้งหมดนี่สิบสามล้านไร่ ถึงไหม ประมาณนั้นเยอะประมาณนั้น สองล้านไร่นี่ก็เป็นที่ป่าไปแล้วอีก หนึ่งจุดเจ็ด ล้านไร่ก็เป็นที่สปก.ไปแล้ว มันจึงไม่เป็นน่าเรื่องที่น่าแปลกใจครับที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของคนในประเทศนี้ไม่มีที่ดินเป็นของตัวเองครับพี่น้อง ในขณะเดียวกันได้ยินเสียงลือเสียงเล่าอ้างมาเมื่อวานพี่น้องได้อ่านข่าวไหมกระทรวงมหาดไทยเขากำลังคิดศึกษา เขายังไม่ได้จะทำนะเขาแค่ศึกษาเฉยๆว่าอยากจะปลดล็อกอยากจะให้คอนโดให้คนต่างด้าวเข้ามาซื้อเพิ่มจาก สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ให้เป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผมไม่ว่าอะไรเลยถ้าแก้ปัญหาที่ดินให้คนอุดรก่อน รัฐบาลคนไทยมันก็ต้องแก้ปัญหาให้คนไทยก่อนคนต่างด้าวใช่ไม่ใช่พี่น้อง ถ้าทำไปพร้อมๆกันผมไม่ว่าผมไม่ได้เป็นฝ่ายค้านที่ค้านทุกเรื่องเราเป็นฝ่ายค้านเชิงรุกที่เอาประชาชนมาเป็นที่ตั้ง อยากจะขับเคลื่อนเศรษฐกิจอยากจะขับเคลื่อนเรื่องเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์เดี๋ยวค่อยมาคุยกันมันมีทั้งข้อดีข้อเสียอันนี้ว่ากันได้แต่ถ้า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพี่น้องประชาชนคนไทยยังไม่มีกรรมสิทธิ์เป็นของตัวเองนี่มันเป็นไปได้ยังไงครับพี่น้องสปก.ก็ไม่ได้เป็นกรรมสิทธิ์ถูกไม่ถูก หนองวัวซอที่ราชพัสดุเขาก็ให้พี่น้องเช่าถูกไม่ถูก แล้วถ้ามันไม่ได้เป็นกรรมสิทธิ์มันเอาที่ดินพวกนี้มันไม่มีโฉนดเนี่ยมันไปตึงแบงค์ได้ไหมพี่น้อง เอาไปให้ธกสเขาก็ไม่ให้เต็มมูลค่าใช่ไหม ดอกเบี้ยเขาก็คิดสูง แล้วอย่างนี้มันก็เป็นข้อจำกัดเอาแค่ข้อเดียวเนี่ย ยังไม่ต้องพูดเรื่องน้ำยังไม่ต้องพูดเรื่องหนี้สินไอ้ความคิดสร้างสรรค์ของคนอุดร ไอ้ความเป็นมืออาชีพความขยันของคนอีสาน มันจะได้รับการปลดล็อกให้อุดร Beyond Limit ได้จังใดครับพี่น้องครับ อันนี้คือ อันนี้คือสาเหตุ ที่พรรคของเราเวลาทำการเมืองให้มันเป็นเรื่องเป็นไปได้ ให้เป็นการเมืองที่เป็นเรื่องสนุก ไอ้เรื่องที่มันเครียดเครียดก็ทำให้มันเป็นเกมซะอย่างที่ทำอยู่ข้างหลังนั้น ให้พี่น้องได้เข้าใจว่าภาษีที่มันเสียไปภาษีที่มันจัดเก็บไปเนี่ยเข้าร้าน Eve and Boy ซื้อแปรงสีฟันก็เสียภาษี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เข้าซื้อกางเกงยีนแม็กของคนไทยก็เสียอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ รวยดีมีจนเสีย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่ากันหมด แต่คนบางคนเขารวยมี แปดหมื่น บาทต่อเดือนไอ้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของเขากับของเรามันได้เดือนละ เจ็ดพันห้าร้อย ราคามันก็ไม่เท่าภาษีที่สัดส่วนภาษีมันก็บ่เท่ากัน ถูกบ่ถูก มันถึงต้องใกล้ต้องการที่จะได้ไอ้อำนาจรัฐในการตัดสินใจ ได้อำนาจเกี่ยวกับการบริหารงบประมาณอำนาจในการแก้ไขกฎหมาย ให้อุดรสามารถที่จะก้าวไปข้างหน้าได้ อันนี้คือความตั้งใจของการทำ Policy Fest การทำการเมืองแบบของ พรรคก้าวไกล ที่มาในวันนี้ พี่น้องได้พบกับสสภาคอีสานสสจากบางแคได้พบกับหัวหน้าทั้งผู้นำฝ่ายค้านทั้งเลขาเท่านี้ยังไม่พอ ผมเข้าใจว่าพรุ่งนี้ ผู้นำฝ่ายค้านพี่ชายอันเป็นที่รักของผมยืนยิ้มอยู่ข้างหลังมีโคอาล่าตบมือให้พี่หมีของเราหน่อยแล้ว ยังจะเป็นผู้นำฝ่ายค้านเชิงรุกลงพื้นที่ต่อเนื่อง เกี่ยวกับเรื่องน้ำ พี่น้องทราบไหมครับว่าประเทศไทยของเราที่เป็นประเทศเกษตรกรรมมีพื้นที่ชลประทานอยู่เท่าไหร่ แค่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นอีก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่มีชลประทาน ไอ้พื้นที่ที่เป็นพื้นที่นอกชลประทานเนี่ยปีนี้เขาให้งบมา เจ็ดพัน กว่าทำได้แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทำได้แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเพราะฉะนั้นยังมีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรอีกจำนวนมากที่ ยังไม่มีการเข้าถึงน้ำถ้าเขาอยู่นอกเขตชลประทานณปัจจุบัน อันนี้เลยเป็นความตั้งใจของฝ่ายค้านเชิงรุกที่ผู้นำฝ่ายค้านได้ข่าวว่าพรุ่งนี้ก็จะมีพรรคไทยสร้างไทยมาด้วยพรรคเป็นธรรมมาด้วยแล้วก็ยังมีอีกหลายๆพรรคที่จะมาร่วมพลังกันให้พี่น้องประชาชนได้รู้สึกได้ให้พี่น้องชาวอุดรรู้สึกได้ว่าฝ่ายค้านตั้งใจทำงานให้กับพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่อย่างแน่นอนครับ สุดท้ายนี้อยากจะฝากไปถึงรัฐบาลจริงๆก็ไม่มีอะไรต้องฝากมากเพราะว่า สามวันที่ผ่านมาก็ฝากไปแล้ว สามวันในสภา ตอนที่อภิปรายงบประมาณ ก็จัดหนักจัดเต็มกันไปแล้ว แต่พอดีอยากจะมีเรื่องฝากอีกสักเรื่องหนึ่ง ท่านนายกรัฐมนตรีบอกว่า เห็นประเทศไทยเป็นเหมือนเฟอร์รารี่ สิบสอง สูบ ตอนนี้วิ่งไป หก สูบ ท่านนายกคงจะหมายถึงเฟอร์รารี่รุ่น แปดหนึ่งสอง Superfast ราคาประมาณ สามสิบ กว่าล้านครับพี่น้อง นั่งได้แค่สองคน ไม่รู้ว่ามีใครในที่นี้รวมถึงผมด้วยจะมีโอกาสซื้อรถคันละสามสิบล้าน สี่สิบ ล้านเหมือนกับคนอื่นเขาบ้าง เหมือนกับคน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในประเทศไทยที่เขาซื้อได้ ถ้าเขาอยากจะเป็นเฟอร์รารี่ ผมขอเป็น electronic bus ที่ทำในอีสานได้ไหมพี่น้อง มันอาจจะช้ากว่า แต่มันไปด้วยกันได้ เฟอร์รารี่มันนั่งได้อย่างมากแค่สองคน รถบัสที่มันมาจากอิเล็กทรอนิกส์ที่มันทำโดยฝีมือ Made in อีสานมันนั่งได้ทีหนึ่งยี่สิบคน ดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม สร้างงานให้คนอีสาน คันหนึ่งถ้าทำในประเทศไทยเข้าใจว่าคันละ เจ็ด ล้านบาท เฟอร์รารี่คันหนึ่งเท่ากับรถ e-bus e-tram ห้าคัน สองคนกับร้อยคนผมขอเป็นสสฝ่ายค้านที่ดูแลคนหนึ่งร้อยคนให้ไม่ไม่ทอดทิ้งสิ่งแวดล้อมสร้างงานให้กับประเทศไทยขอ Made in Thailand ไม่ Made in Italy ดีกว่า สุดท้ายแล้วครับพี่น้องนอกจากเรื่องเศรษฐกิจที่ได้พูดไป เรื่องเกี่ยวกับประชาธิปไตยซึ่งเป็นหนึ่งใน Big Bang คราวที่แล้วเป็นการเลือกตั้งที่ผมภูมิใจมากครับพี่น้อง ไม่มีอะไรต้องเสียใจเลยแม้แต่นิดเดียว เพราะผมเป็นส่วนหนึ่งของการเลือกตั้งที่มีผู้มาใช้สิทธิ์มากที่สุดในประวัติศาสตร์การเมืองไทยครับพี่น้องครับ มากกว่า เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของคนไทยออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียอันนี้คือประวัติศาสตร์ที่พวกเราสร้างกันและไม่มีใครมาลบออกไปได้ อย่างไรก็ตามต้องฝากพี่น้องชาวอุดรที่ผมเชื่อว่าเป็นเมืองหลวงของประชาธิปไตย คราวที่แล้วพี่น้องชาวอุดร ออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงแค่ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับแม่ น้อยกว่าค่าเฉลี่ยของทั้งประเทศไทย ที่เชียงใหม่ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ร้อยคนคนเชียงใหม่ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ออกมาใช้สิทธิ์ พี่น้องชาวอุดรออกมาใช้สิทธิ์แค่ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ผมเข้าใจได้ครับ เพราะว่าพี่น้องชาวอุดรที่มีความขยันที่มีฝีมือออกไปเป็นแรงงานต่างประเทศหมดใช่ไหมครับพี่น้องครับ ไหนใครมีคนรู้จักที่อยู่ที่อุดรต้องไปทำงานที่เกาหลีใต้บ้างยกมือให้ผมดูหน่อย ไหนใครรู้จักแรงงานอุดรฝีมือดีไปทำงานในไต้หวันยกมือให้ผมดูหน่อย อิสราเอลล่ะ ประเทศอื่นๆล่ะ มันเป็นเพราะสาธารณูปโภคที่นี่ไม่ได้รับการพัฒนาที่ดินไม่ได้น้ำไม่ได้สาธารณสุขไม่ได้การศึกษาไม่ได้ทำให้พี่น้องแรงงานเหล่านี้ต้องออกไปอยู่ต่างประเทศเขาเขาไม่มีเวลาที่จะมาเลือกตั้งแต่ทุกครั้งที่ผมไปนะไปเกาหลีใต้หรือว่าไปต่างไปอเมริกาไปเบอร์ลินก็เจอคนอุดรตลอดเขาก็ยังสนับสนุนพรรคก้าวไกลเพียงแต่เขาบอกว่ามันไม่สามารถที่จะเดินทางกลับมาเลือกตั้งได้จริงๆคราวนี้ถ้าเกิดพี่น้องชาวอุดรรักพรรคก้าวไกลอยากเห็นนายกอบจจากพรรคก้าวไกลอยากเห็นสสของพรรคก้าวไกลมากกว่าเขตหนึ่งที่อุดรต้องขอความกรุณาจริงๆครับพี่น้องถ้าพี่น้องออกมาใช้สิทธิ์ต่ำกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราชนะยากมากกระสุนกับกระแสกระสุนกับกระแสถ้าต่ำกว่า เจ็ดสิบห้า กระสุนชนะถ้ามากกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กระแสชนะแต่ผมไม่ได้มาแค่กระแสอย่างเดียวผมมาด้วยนโยบายผมมาด้วยความตั้งใจให้กับพี่น้องเพราะฉะนั้นถ้าพี่น้องรักในประชาธิปไตยไม่ต้องรักในพรรคก้าวไกลเพียงอย่างเดียวก็ได้ขอให้มาใช้สิทธิ์ใช้เสียงในการเลือกตั้งกันเยอะๆเริ่มกันที่การเลือกตั้งนายกอบจส่งให้คุณนิคณิตคุณนิดนายกนิดอยู่ไหนนายกนิดไม่ใช่เศรษฐาทวีสินนะนายกนิดนี่คนอุดรนายกนิดคณิสรเป็นนายกอบจคนต่อไปของชาวอุดรได้บ่ได้ครับพี่น้อง
Music.